เอ้าเอ้าเร็วเร็วเร็ว เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> เออน่ารักน่ารักปะ
อ๋อน้ำ
เร็ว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  <laughs> ไปเดินกันปะ
หรือเปล่า
ไอ้พวกขี้เมาค่ะขี้เมาค่ะเพื่อน
เมาไหมเมาน้ำเปล่าเหรอ
วันนี้เพื่อนผอมแล้วนะคะ
ออกเสร็จแล้วค่ะกำลังกายแต่นี้มาเดินวอร์มสองรอบ
อ้าวช้าช้าช้าเร็ว ช้าช้าช้าค่ะ
ช้าช้าแล้วเดี๋ยวเป็นมือกล้องให้
ไม่เอาเราไม่เอาท่าเขมรค่ะเดี๋ยวเราโดนตี
<laughs>
กำลังฮิตท่านี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ
มันจะหน้าหนาวแล้วหรือเปล่าเนาะ
วันนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็มืดฟ้ามัวดินมากนะคะ มืดกับข้างหน้าเลยนะคะ
เออเพราะว่ามันจะหน้าหนาวแล้วหรือเปล่า
หน้าหนาวมันฝนจะตกค่ะ
หนาวฝนตกจะตายหน้าหนาว
เออมันครึ้มเนาะ
ไม่ใช่ค่ะฝนจะตก2 ทุ่มนะคะกรมอุตุ
อ๋อ
วันศุกร์ไม่ได้
กรมอุตุ
วิทยาบอกเอาทำไมอะไปไหนยีกอะ
เข้านะ วันศุกร์อะวันศุกร์วันเสาร์มันต้องเอาหมามาเลี้ยงมันต้องทำงานบ้านไง
เสียใจเอาหมาไปเลี้ยงที่ไหนหมากี่ตัวเนี่ย
หมาเจ้านายอะแต่ตัวเดียวหน้ากระต่าย
ทำไมมันยุ่งยากจังเลย
ใช่มันไม่ใช่มันถ้ามันมาแล้วเราเคลียร์บ้านไม่ได้
ไอ้ทำกินมันบ้างก็ได้
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
มีเนื้อป่ะที่บ้านอ่ะมีเนื้อป่ะ
แล้วไม่ใช่แล้วเวลาเอาหมากลับ
ทำมันมั่ง
เอาหมากลับยังไงอะ เอามันขี่รถ
เอามานั่งรถมานี่แหละ
เอาหมานั่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะ
เดี๋ยวมันนอน
หมากัดเปล่า
หมาเจ้านายไงหมาเจ้านาย
หมากัดเปล่าหมาไม่กัดเพื่อนแต่เพื่อนกัดหมา
ไม่กล้า ไม่กล้า
ไม่กัดหรอ
เออ ดูมันกวนตีนเลยหมามัน
เออหมากับคนคนตีนพอกันเลยอะ <laughs> เพื่อนพูดด้วยนะคะเพราะเพื่อนกำลังไลฟ์สด
จ้ะ อ๋อ
นี่ดู
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวปล่อยให้เพื่อน
เมื่อเช้า
อยากไลฟ์เชื่อนะคะ
คุยกันก่อน
ตีมันไส้
ไม่มีเงินสดอยากไลฟ์เชื่อค่ะ
เพราะเมื่อเช้าตีมันไส้
ไอ้เพื่อนผอมลงไหม
อ๋ออะไรนะคะ
เพื่อนผอมลงนั้นอ่ะ
อ่ะจริงเหรอคะเพื่อนกินน้ำไหมคะสักขวดไหมคะ
ใช่
ให้กำลังใจเพื่อนมาก
<laughs>
ให้กำลังใจเพราะว่าลดหุ่นกัน2
เลยนะ
คนค่ะเราก็ชมเพื่อนเพื่อนก็ชม
เนี่ยเห็นปะ
จ้าหน้าตีหน้าตีชื่ออะไรจ๊ะ
เหวียนเป่าเหวียน
ฮะ
พี่ผอมบ้างไหม
เป่าเหวียนเป่า
อะไรนะ
พี่ผอมบ้างไหม
โอ้ยคุณน่ะผอมตั้งนานแล้วค่ะคุณไม่ต้องเที่ยวกับดิฉัน2
ฮะ
คนนะคะ
เล็กไม่อ้วนแล้ว
ใช่คุณน่ะผอมตั้งนานแล้วค่ะแต่ดิฉันนะคะเพิ่งจะลดตามเพื่อนบอก ดิฉันกินตามที่เพื่อนบอกทุกอย่างค่ะ
เออผอมลงนะ
ใช่ค่ะ
ผอมผอมผอม
เพื่อนไม่กินข้าวเพื่อนกินข้าวเย็นกินข้าวอุ่นค่ะอุ่นทุกครั้งที่กิน
ผอมลง
แล้วเพื่อนกินโปรตีนก็ถั่วที่อาจารย์มาขายนะคะ อุดหนุนโปรตีนได้ทั้งอุดหนุนได้ทั้งสุขภาพค่ะ
โปรตีนด้วย
ใช่ค่ะเป็นโปรตีนนะคะเขาบอกว่ากินถั่วเยอะๆมีโปรตีนค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นๆนะคะทำอะไรคะน่ะ
อย่า
ผู้ใหญ่ ใจเย็นๆค่ะ
เอ้าแล้วเพื่อนจะเดินมาทำไมเนี่ย
อ้าวย้อนสอนอีกแล้วดิเพื่อนเดินกัน
นี่เธอเป็นวงกางเกงเหรอสวนทางเนี่ย
เออ
แมวกิน
ย้อนสอนเหรอ
เอากินสิ
แมว
เอาไปให้เราให้น้องให้หลานกิน ไม่ได้เลยนะ
เออ
เออเอา
ซื้อมาเลย
กินไปเถอะเนาะ
เอามาให้เหรอ
ไม่แมวก็เก็บเอาเมื่อกี้
นี่เพิ่งออกกำลังกายเมื่อกี้กินกันแล้วนะ
จ๊ะ
เพิ่งออกกำลังกายเมื่อกี้ได้กินโปรตีนกันแล้วนะ
เออก็กินเลยจ้า เออเพื่อนกินไหมล่ะ เพื่อนเราอ้วนใช่ไหม
เพื่อนเราซื้ออยู่
อ๋อเพื่อน
เราซื้อไปแจก
แต่เพื่อนเราให้เพื่อนกินเพื่อนเขาไม่กินนะเพราะว่าอะไรรู้เปล่า
เพื่อนไม่กิน
เขาจริง
เพื่อนเราเป็นคนจริงจัง
แต่ถ้ามันทำไมมันเต้นตามเพลง แต่เพื่อนต้องกินโปรตีนนะ ถ้าเพื่อน
ใช่
ถ้าเพื่อนไม่กิน
บ้าเนี่ย
ไม่เอา
กินแล้วไม่อ้วน
ลดความอ้วนไม่ไอ้นี่ไม่ใช่โปรตีนไอ้นั่นมันอันนี้มันเป็นไก่ ไก่กินไม่ได้ ไก่กินแล้วปวดขา
เออ
จะสั่งไก่
จังกินแรง
แต่เพื่อนลงกิโลคะไม่ต้องอายเขาหรอกค่ะเรื่องน้ำหนัก
ตอนนี้เพื่อนเหลือ 80 ค่ะ
อุ้ยเพื่อนหนักเพื่อนจาก100เหลือ80เลยเหรอ
ครับ
เพื่อนแต่เพื่อนก็หักโหมเกินไปเด้
ไม่หักโหมค่ะเพราะเพื่อนกินแล้ว
ไข่กี่ลูกคะเย็นกินไข่กี่ลูกคะ
เย็นไม่กินกินแต่เช้าค่ะ
เมื่อวานกินอยู่นะคะ กินสามลูกกลืนไม่ลงกลืนลงลูกเดียวเองค่ะอีกสองลูกไม่ลงค่ะกินโปรตีนนะคะกิน
แต่ว่าเขาลดมา3 เดือนเขาไม่เวียนหัวก็โอเคนะบางคน
เขาเป็นความดันนะคะ เป็นความดัน
เขาสบายดี
เขาถ้ากล้ามเนื้อถ้าโปรตีนไม่ถึงกล้ามเนื้อจะห้อยตรงนี้เห็นปะเนี่ยเขาจะห้อยตรงนี้ แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนเพื่อน100 โลไง
รอบสองรอบสามรอบ
โอ้โหหลานหลานจะรอกินทำไมเดี๋ยวก็ได้กินกลางคืนต้องกิน
โอ๊ยเดี๋ยวนี้มันมืดเร็วนะ ไม่ได้ถ่ายกันนานแล้วคิดถึงมีแต่ฝน ดูสิ สนุกสนุก
ยาวไปเปล่า
โอ้ยบางทีไลฟ์10 รอบอะค่ะ เดินกันกี่รอบเพื่อนก็ไลฟ์จนหมดรอบอะเพื่อนกันพูดจนคอแห้งอะค่ะ
เอาไว้ดูไงเวลานอน
แล้วก็ต้องแกว่งน้ำด้วยนะ
แล้วก็หัวเราะ เออพอยัง
เอ้า
เพื่อนปวดแขนแล้วนะ
อ๋อเพื่อนพอไม่ต้องไลฟ์แล้วก็ได้ค่ะ เพื่อนทุกคนอยากออกกำลังกายมาด้วยกันนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย